สวัสดีครับ ก็เจอผมโต้งเกมเมอร์ครับ อันนี้ผมก็อยู่ที่ Last Chaos TH นะครับ ที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะสอนวิธีการหาสมุด skill นะครับเลเวลหนึ่งร้อยสองนะครับ นี่ก็อยู่ที่เมอร์ลักนะครับ แล้วก็ใช้นี่ครับ คัมภีร์ เอ็น พี ซี เมอร์ลักนะครับ warp ไปที่บูคิวนะครับ ตรงนี้ครับบูคิวแล้วก็ warp ใช่นะครับ ครับ ก็ปาร์ตี้ครับปกติเลย นะครับ จัดซื้อนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋วสีแดงอันหนึ่งครับ แล้วก็กดเข้าเลยครับ ก็เตรียมพวกดอกมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ก็ เคลียร์ monster ครับ แล้วก็ตีตรงนี้ครับ ตีตรงนี้เลย แล้วก็สามารถเอาเลเวลสูงมาได้ครับ โอเคครับ ผ่านนะครับ drop แต่ชุดนะครับ สมุด skill ไม่ drop เลย ไม่จริงเหรอวะ drop แต่ชุดอย่างเดียวเหรอ สมุดจะค่อนข้าง drop ยากหน่อยนะครับ สมุดนะครับ อ่ะครับได้แล้วครับหนึ่งกล่องครับได้แล้วหนึ่งกล่อง สองกล่องแล้วครับ โอเคได้มาสองกล่องเนาะครับก็มาลองเปิดดูครับว่าจะได้อะไร นี่ครับได้มาสองกล่องนะ Fireball ครับเป็น skill ของ wizard นะครับร้อยสอง กับอะไรเนี่ย Trick Swing โง่อันนี้ไทยขวานนะครับเนี่ยไทยขวานเวลร้อย ร้อยอ่าร้อยสองครับ นะครับ ก็เป็นอันจบนะครับการสอนนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะจบด้านนี้มียี่สิบห้าชั้นครับ แล้วก็จะมีโอกาสเจอคนนะครับต่อให้คนเขา คนเขาสามารถเข้าตามหลังเรามาได้ครับ ถ้าเกิดเจอกันมีสองอย่างครับฆ่าหรือต้องออกคนหนึ่งครับ ไม่งั้นก็ dungeon ก็จะไม่ไปต่อครับ เจอกัน skill ร้อยยี่สิบสองครับ เดี๋ยวจะลงคลิปต่อๆกันนะครับ